สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทย คลิปนี้เรามาส่องทีมชาติศรีลังกา คู่แข่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ 5 แล้วมาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมเรื่องในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้ รวมถึง Facebook Fanpage ชื่อช่องเดียวกัน FD บอลไทย ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ทีมชาติศรีลังกา เป็นหนึ่งทีมจากโซนเอเชียใต้ ที่แม้จะไม่ได้เป็นทีมระดับท็อป แต่ผลงานในช่วงหลังๆนั้นของพวกเขามักแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังพัฒนาทีมขึ้นไปเพื่อเป็นทีมระดับท็อปของภูมิภาค โดยณปัจจุบันนั้น FIFA Ranking อยู่ที่อันดับ 193 ของโลก ส่วนทางด้านผลงานความสำเร็จของพวกเขานั้น พวกเขาเคยคว้าแชมป์ SAFF หรือว่าชิงแชมป์แห่งชาติโซนเอเชียใต้ ได้ทั้งหมด 1 ครั้งในปี 1995 ส่วนผลงานในรายการอื่นๆนั้น ก็จะมีการแข่งขัน AFC Challenge Cup เคยได้รองแชมป์ 1 สมัยในปี 2006 โดยในนัดที่พบกับทีมชาติไทยนั้น พวกเขาจะใช้สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมที่มีความจุ 10,000 ที่นั่ง โดยสนามแห่งนี้นั้นนอกจากใช้ในการแข่งขันฟุตบอล ยังใช้ในการแข่งขันรักบี้ รวมถึงแข่งขันขี่ม้าด้วย โดยทีมชาติศรีลังกาณปัจจุบันพวกเขาใช้เป็นการเฮดโค้ชอย่างอับดุลเลาะห์อันมุนไตลีกุนซือวัย 43 ปีชาวคูเวตไปควบคุมทีม โดยเจ้าตัวเป็นกุนซือที่มากประสบการณ์ที่เริ่มคุมทีมเยาวชนในคูเวตและซาอุดิอาระเบีย หลังจากนั้นมารับงานทีมชาติคีร์กิสถานรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และคุมทีมสโมสรอัลชาฮานิยา U23 จนกระทั่งปี 2021 เขาได้มีโอกาสขึ้นไปคุมทีมชาติชุดใหญ่กับทีมชาติเนปาล ต่อด้วยคุมทีมชาติอาฟกานิสถาน ก่อนจะไปคุมทีมสโมสรอัลชาจา จากนั้นมารับงานทีมชาติอีกครั้งกับทีมชาติศรีลังกา โดยสถิติคุมทีมรวมทั้งหมด 14 นัด พาทีมชนะ 6 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 16 ประตูเสียไป 17 ประตูด้วยกัน โดยเขานั้นเลือกใช้ระบบ 4-3-3 หรือว่า 4-2-3-1 เป็นหลัก โดยส่วนใหญ่จะใช้วิธีตั้งรับแล้วรอจังหวะโต้กลับ มักใช้การเข้าปะทะที่รวดเร็ว ตัดเกมโดยเฉพาะตรงกลางสนาม ก่อนเปลี่ยนเป็นเกมรุกไว โดยใช้ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเกมรุก โดยเฉพาะตัวโอนสัญชาติเป็นหลัก โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติศรีลังกานั้น มีผู้รักษาประตู 3 คน คนแรกคือสุจันเปรา รักษาประตูกัปตันทีมวัย 33 ปีจากสโมสร Fortis FC ในบังกลาเทศพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาล 2025-2026 นี้นั้นลงสนามไป 2 นัดเสียไป 2 ประตูเก็บได้ 1 คลีนชีท เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 57 นัดเสียไป 105 ประตูเก็บได้ 12 คลีนชีทเจ้าตัวลงเล่นในเกมทีมชาติมา 5 นัดติดต่อกันแล้ว โดยเฉพาะในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเขาลงเล่นมาโดยตลอด ซึ่งเขานั้นมีสถิติการเซฟรวมไปทั้งหมด 20 ครั้ง นัดละประมาณ 3.16 ครั้งเลยทีเดียว เก็บได้ถึง 2 คลีนชีทสำหรับในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เตะกันอยู่ณขณะนี้ เจ้าตัวเป็นผู้รักษาประตูตัวเก่าที่เคยลงเล่นทั้งในศรีลังกา มาลดีฟ และบังกลาเทศที่สูง 180 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่การยืนตำแหน่ง การอ่านเกม การออกมาชกบอล และการสั่งการเกมรับ คนต่อมาคือมูฮัมเหม็ด เมอร์ซิด ผู้รักษาประตูวัย 24 ปีจากสโมสรบูสตาร์เอสซีในศรีลังกาซุปเปอร์ลีก เคยถูกเรียกติดทีมชาติมาตั้งแต่ในปี 2024 แต่ว่าเจ้าตัวนั้นได้โอกาสอยู่ในม้านั่งสำรองถึง 16 นัด และยังไม่เคยถูกส่งลงสนามเลยสักนัดเดียว มาที่ผู้รักษาประตูคนสุดท้ายคือคาวิช รักปิยาเฟอร์นโด ผู้รักษาประตูวัย 30 ปีจากสโมสรวิกตอรี่เอสซีในดีเวฮีพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของมาลดีฟ เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 2 นัด เป็นมือ 2 ตัวเก่าที่ติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี 2015 แต่กว่าจะได้ลงเล่นในนามทีมชาตินั้นต้องรอถึงปี 2022 เลย เขาสูง 184 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ปริยาการเซฟ การคว้าลูกให้อยู่มือ การออกมาปิดมุมยิง และการเล่นลูกกลางอากาศ มาที่กองหลังคนแรกคือมูฮัมเหม็ด ฮัสเมีย แบ็กซ้ายวัย 27 ปีจากสโมสรนาวีซีฮอคในศรีลังกาซุปเปอร์ลีก เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 7 นัด ในเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ยังไม่เคยถูกส่งลงเล่นเลยสักนัดเดียว โดยทั้ง 7 นัดที่ลงเล่นไปเกมอุ่นเครื่องทั้งหมด โดยเขาลงเป็นตัวจริงถึง 5 นัด และลงสำรองไปถึง 2 เกม เขาเป็นแบ็กสารประโยชน์ที่สูง 173 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้าย วิงแบ็กซ้าย และปีกซ้าย จุดเด่นคือความเร็ว คล่องตัว การเลี้ยงบอลและการเติมเกมรุก ต่อมาคือซาฮีแอดดิส แบ็กซ้ายวัย 22 ปี ลงเล่นกับสโมสรฮูมซิตี้ FC ในลีกรองของออสเตรเลีย ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 7 นัด เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมิถุนายน และกลายเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมไปเลย ที่ลงเล่นเป็นตัวจริงครบทั้ง 7 นัด เคยติดทีมชาติศรีลังกามาแล้วทั้งหมด 4 นัด เขาเป็นแบ็กซ้ายลูกครึ่งศรีลังกาอังกฤษและเกิดในออสเตรเลีย เลือกมาลงเล่นให้กับศรีลังกาในเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง และลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมไปถึง 3 นัด เขาสูง 177 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ความเร็ว ความแข็งแกร่ง พลังงาน การเข้าปะทะ การเติมเกมรุก การเปิดบอล แต่มักจะพลาดเสียใบเหลืองบ่อยๆ เพราะการตัดเกมที่ไม่ค่อยละเอียด ต่อมาคือเจสันทยาปาราน เซนเตอร์แบ็กวัย 30 ปี ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เคยลงเล่นในกับสโมสรไอแท็กเทียในดิวิชั่น 4 ของเยอรมัน ในฤดูกาลที่แล้วนั้นลงสนามไป 18 นัด เคยติดทีมชาติศรีลังกา 13 นัด ก็เป็นกองหลังลูกครึ่งเยอรมันศรีลังกาที่วนเวียนอยู่ในลีกรองของเยอรมัน ได้ลงเล่นในเอเชียรอบคัดเลือกตั้งแต่รอบที่โดนจุดโทษเอาชนะกัมพูชามา โดยลงเล่นเป็นตัวจริงครบ 90 นาทีเต็มทุกนัด เขาสูง 186 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา กองกลางตัวรับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กจุดเด่นคือเป็นกองหลังที่มีความเร็วความคล่องตัวสูง มีความขยันและพละกำลังที่ยอดเยี่ยม สามารถเล่นบิวอัพได้ดี ออกบอลได้ดี และเข้าปะทะได้อย่างแข็งแกร่ง มาที่คนต่อมาคือคลาวดิโอ แคมเมเนก เซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปี ลงเล่นกับสโมสรดีโมเดสเดนในบุนเดสลีกา 2 เยอรมันฤดูกาลนี้ลงสนามไป 7 นัดทำไป 1 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 9 นัดทำไป 1 ประตู เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ลงเล่นในเอเชียคัพรอบคัดเลือกตั้งแต่รอบที่โดนจุดโทษชนะกัมพูชามา และลงเล่นเป็นตัวจริงครบ 90 นาทีเต็มทุกนัด เคยเป็นอดีตเยาวชนทีมชาติเยอรมันชุด U16 รวมถึงเคยเป็นดาวรุ่งเยาวชนของทีมไฟบวกด้วย เจ้าตัวสูง 187 เซนติเมตร สามารถถ่านไปเล่นเป็นแบ็คขวาได้ด้วย จุดเด่นคือความสามารถรอบด้าน มีทั้งความแข็งแกร่งและความเร็ว การเข้าปะทะที่ดุดัน การอ่านเกมที่เด็ดขาด การเล่นลูกกาอากาศ การเล่นบิวอัพจากแดนหลัง และสามารถเล่นลูกทุ่มไกลได้ด้วยคนต่อมาคือวิลเลียม โทมัสสัน แบ็คขวาวัย 23 ปี ลงเล่นในกับสโมสรอันโทนาเมจิกเอสซีในลีกรองของออสเตรเลียฤดูกาลนี้ลงสนามไป 4 นัด หลังเพิ่งย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 2 นัด เป็นแบ็กดาวรุ่งเสริมประโยชน์ที่มีเชื้อสายศรีลังกา แต่ไปเกิดและเติบโตที่ออสเตรเลีย เขาสูง 171 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา และกองกลางตัวรับมีจุดเด่นคือความเร็วและความคล่องตัว ต่อมาคืออนุจันทร์ราเจดัม แบ็กขวาวัย 25 ปีจากสโมสรออฟซาว IF ในลีกดิวิชั่น 4 ของนอร์เวย์ ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 10 นัด หลังเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เคยติดทีมชาติศรีลังกา 14 นัด โดยลงเล่นเป็นตัวหลักของทีมที่ลงเล่นมาตั้งแต่เกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เป็นตัวจริงถึง 13 นัด สำรองไป 1 เกม โดยเจ้าตัวเป็นแบ็กเสริมประโยชน์ที่ไปเกิดและเติบโตที่นอร์เวย์ สูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา และกองกลางตัวรับ จุดเด่นคือพละกำลังวิ่งเติมเกมรุกสุดลงสุด การไล่ pressing การเข้าปะทะและการเข้าสกัดที่หนักหน่วง มาที่กองหลังคนสุดท้ายคือบารัสซูเรส เซนเตอร์แบ็กวัย 22 ปีจากสโมสรแรงวาลิน SC ในลีกดิวิชั่น 3 ของออสเตรเลีย เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 14 นัด เขาเป็นนักเตะศรีลังกาที่ไปเติบโตที่ออสเตรเลีย และลงเล่นในต่างแดนตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนมาจนถึงปัจจุบัน โดยลงเล่นในลีกล่างของเยอรมันและออสเตรเลียมาก่อน ที่จะเป็นตัวหลักในช่วงก่อนที่ศรีลังกานั้นจะเริ่มมองหาลูกครึ่งจากต่างแดนมาเสริมทัพ ทำให้ปัจจุบันนั้นตัวของเขาเริ่มตกเป็นตัวสำรองในทีมชาติอยู่บ่อยครั้ง เขาสูง 183 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ และก็เซนเตอร์แบ็กได้ จุดเด่นคือพละกำลัง ความเร็ว และความคล่องตัว รวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศ มาต่อกันที่กองกลางคนแรกคือเจมี่เปร่ากองกลางวัย 21 ปีจากสโมสร SC เอลเทอร์สตอฟในลีกดิวิชั่น 5 ของเยอรมัน ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 13 นัดทำไป 4 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 1 นัดในเกมที่เอาชนะเติร์กสถาน 1-0 แต่ลงสนามไปได้เพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้น ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ศอกทำให้พลาดลงสนามในเกมนัดที่ 2 ที่แพ้ให้กับเติร์กสถานไป 2-1 ส่วนในสโมสรนั้นกลับมาลงเล่นได้แล้วตอนต้นเดือนพฤศจิกายน เขาเป็นกองกลางดาวรุ่งสารประโยชน์ที่ไปเกิดและเติบโตที่เยอรมันสูง 183 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลาง ปีกซ้ายและแบ็กซ้าย จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัวและการเลี้ยงบอลต่อมาคือเลออนเปรากองกลางวัย 28 ปี ลงเล่นในกับสโมสรลือโนบัวเกอร์ HK ฮันซ่าในลีกดิวิชั่น 5 ของเยอรมัน ลงสนามไป 13 นัดทำไป 2 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกา 18 นัดทำไป 2 ประตู เจ้าตัวเป็นกองกลางลูกครึ่งเยอรมันศรีลังกา ที่ถูกดึงมาร่วมทีมชาติตั้งแต่ก่อนเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือก โดยกลายมาเป็นกองกลางคนสำคัญของทีมตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา โดยลงเป็นตัวจริงถึง 16 นัดจาก 18 นัดที่เขาลงเล่น เขาสูง 185 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ แล้วก็ปีกซ้าย จุดเด่นคือการคุมจังหวะเกมแดนกลาง การออกบอลสั้น การครอบครองบอล และการหาโอกาสในการจบสกอร์ ต่อมาคืออัตวาฮัน ราชโมฮัน กองกลางตัวรุกวัย 32 ปี ลงเล่นในกับสโมสร IFK Haninge ในลีกดิวิชั่น 3 ของสวีเดน ในฤดูกาล 2025 ลงสนามไป 14 นัดทำไป 2 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกา 18 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เจ้าตัวเป็นกองกลางที่ไปเกิดและเติบโตที่สวีเดน โดยลงเล่นในลีกล่างของสวีเดนและสวิตเซอร์แลนด์ โดยเจ้าตัวนั้นมีช่วงขาขึ้นที่เคยไปเล่นในลีกสูงสุดของสวีเดนมาแล้ว เขาสูง 184 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกปีกขวากองหน้าตัวต่ำ และกองกลางตัวรับจำเป็น จุดเด่นคือการครองบอล การเชื่อมเกมรุก และการวิ่งไล่ตัดเกมแดนบน ต่อมาคือเกรตเคลลี่ กองกลางวัย 29 ปี โดยลงเล่นในกับสโมสรโซลทาวเวอร์แฮมเล็ต FC ในลีกดิวิชั่น 5 ของอังกฤษ เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 8 นัด โดยลงเล่นเกมแรกในเดือนฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ก่อนเจอกับไทยเพียงแค่ 1 นัด และเจ้าตัวนั้นก็ลงเล่นเป็นกองกลางตัวจริง 90 นาทีเต็มให้กับศรีลังกามาโดยตลอด เขาเป็นกองกลางที่ค้าแข้งในลีกอังกฤษ ในลีกล่างของกรีซและเวลส์ที่สูง 186 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองกลางตัวรับ จุดเด่นคือความแข็งแกร่ง การครองบอล การจ่ายบอล และการอ่านเกม คนต่อมาคือนิโลวาน เซนเทอร์วาซาน กองกลางวัย 23 ปี โดยลงเล่นในกับสโมสรดอบักฟ็อก IL ในลีกดิวิชั่น 4 ของนอร์เวย์ ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 15 นัดทำไป 1 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 4 นัดตั้งแต่ฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน โดยเป็นกลางดาวรุ่งที่เกิดและเติบโตที่นอร์เวย์ที่สูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกจุดเด่นคือพลังงาน การวิ่งไล่เพสซิ่ง การวิ่งหาช่องและการยิงไกล ต่อมาคือดิลอน เดซินวา ปีกขวาวัย 23 ปีจากสโมสรแทมเวิร์ด FC ใน National League Division 5 ของอังกฤษ โดยในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 9 นัดทำไป 1 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกา 23 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ เขาเป็นปีกดาวรุ่งคนสำคัญของศรีลังกาที่เกิดและเติบโตที่อังกฤษ ติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี 2021 และเป็นคนทำ 1 ประตู 1 แอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะไต้หวันมา 3-1 เขาสูง 176 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา และกองหน้าตัวเป้า จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัว การวิ่งหาช่องและการเลี้ยงบอล ต่อมาคือเรกิเซ่ คานิสแตน ปีกซ้ายวัย 28 ปีจากสโมสรอองตองซันนัวแซงกาเตียง ในลีกดิวิชั่น 5 ของฝรั่งเศส แต่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ก่อนหน้านั้นลงเล่นอยู่กับสโมสร FC ลาซาลาส เอ็กซ์เลอร์แปงในลีกชั้น 4 ของสวิตเซอร์แลนด์ โดยลงสนามไป 2 นัดก่อนถูกปล่อยตัวจากทีม โดยเขายังไม่ถูกส่งลงสนามให้กับทีมใหม่เลย รวมถึงในนามทีมชาติศรีลังกาด้วย เขาสูง 169 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัว การเลี้ยงบอลและการเปิดบอล ต่อมาคือมูฮัมเหม็ด อามันไฟเซอร์ กองกลางตัวรับวัย 26 ปีจากสโมสรเรนาว เอสซีในลีกศรีลังกา เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 21 นัด เป็นกองกลางคนสำคัญในช่วงปี 2019 แต่บทบาทค่อยๆ drop ลงมาเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง หลังจากที่ช่วงหลังนั้นมีการเอาลูกครึ่งมาเล่น โดยเจ้าตัวเคยลงเล่นในลีกศรีลังกาและบังกลาเทศที่สูง 177 เซนติเมตร มีจุดเด่นคือการเล่นเกมรับ การเข้าปะทะและการตัดเกมแดนกลาง คนต่อมาคือมูฮัมเมดูมุนซีฟ กองกลางตัวรุกวัย 20 ปี จากสโมสรยังซิลเวอร์เอสซีทีมเยาวชนในลีกศรีลังกา ถูกเรียกติดทีมชาติในฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นครั้งแรก และยังไม่เคยถูกส่งลงสนามเลยสักครั้งเดียว โดยเจ้าตัวนั้นมีจุดเด่นที่การสร้างสรรค์เกม การเล่นลูกกาอากาศ การเล่นลูกตั้งเตะ และทักษะฟุตบอลที่เกินอายุ มาต่อกันที่กองหน้ากันบ้าง มี 5 คน คนแรกคือแซมเดอแรน ปีกขวาวัย 23 ปี โดยลงเล่นให้กับสโมสรคาวาน FK ในลีกอาเซอร์ไบจัน โดยฤดูกาลนี้นั้นลงสนามไป 11 นัดทำไป 3 แอสซิสต์ เคยติดทีมชาติศรีลังกา 14 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ โดยลงเล่นมาตั้งแต่เกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ตั้งแต่รอบที่โดนจุดโทษที่เอาชนะกัมพูชาได้ โดยเขาเป็นปีกดาวรุ่งลูกครึ่งอังกฤษศรีลังกา อดีตเยาวชนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ เคยลงเล่นทั้งในลีกวันของอังกฤษ ลีกไอร์แลนด์ ลีกเวลส์ และล่าสุดกับลีกอาเซอร์ไบจันที่สูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา และกองหน้าตัวต่ำจุดเด่นคือความเร็วคล่องตัวและการเลี้ยงบอล ต่อมาคืออาเมด วาซิมลาซีก ปีกขวาวัย 31 ปี ลงเล่นในกับสโมสรอีสเทิร์นในลีกฮ่องกง โดยในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 9 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์เคยติดทีมชาติศรีลังกา 28 นัดทำไป 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ โดยเป็นปีกตัวหลักที่ติดทีมมาตั้งแต่ปี 2019 โดยทำไป 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะไต้หวัน 3-1 ด้วย เคยทำคนเดียว 4 ประตูในเกมที่เสมอมาลดีฟส์ 4-4 โดยเขานั้นในช่วงเป็นเยาวชน เขาไปเติบโตที่เยอรมัน เป็นอดีตเยาวชนของยูนิโอนเบอร์ลิน และลงเล่นกับหลายทีมในลีกล่างของเยอรมันมาก่อน ก่อนย้ายไปเล่นในลีกศรีลังกา ลีกอินเดีย และล่าสุดที่ลีกฮ่องกง เขาสูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวต่ำ และปีกซ้ายปีกขวา จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัวและการจบสกอร์ ต่อมาคือโอลิเวอร์ เคลาด ปีกซ้ายวัย 27 ปีจากสโมสรฮูมซิตี้ FC ในลีกรองของออสเตรเลียฤดูกาลนี้ลงสนามไป 19 นัดทำไป 2 ประตู เคยติดทีมชาติศรีลังกา 18 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โดยลงเล่นมาตั้งแต่เกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่พบกับกัมพูชา และทำได้ 1 ประตูในเกมที่เสมอกัมพูชา 2-2 ก่อนโดนจุดโทษเอาชนะไป 4-6 เขาเป็นปีกลูกครึ่งสเปนศรีลังกา ที่เคยลงเล่นทั้งในลีกสเปน ลีกไอซ์แลนด์ และลีกออสเตรเลีย สูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวต่ำ จุดเด่นคือความเร็วของตัวและการจบสกอร์ ต่อมาคือเวดเดเกอร์ ปีกขวาวัย 31 ปี ลงเล่นในสโมสรแดนเดนองทันเดอร์เอสซีในลีกรองของออสเตรเลีย ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 22 นัดทำไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เคยติดทีมชาติศรีลังกา 12 นัดทำไป 1 ประตู โดยเจ้าตัวนั้นเป็นปีกลูกครึ่งดัตช์ศรีลังกาที่ไปเกิดและเติบโตที่ออสเตรเลีย และลงเล่นกับหลายทีมในลีกออสเตรเลีย ทั้งในลีกสูงสุดและลีกรอง โดยเคยลงเล่นกับทีมใหญ่อย่างเมลเบิร์นซิตี้ด้วยในช่วงปี 2015 เขาสูง 183 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา และกองหน้าตัวเป้า จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัวและการเลี้ยงบอลที่ติดเท้า มาที่คนสุดท้ายคือลาหุนซูเรส กองหน้าวัย 21 ปี ลงเล่นในกับสโมสรแดนเดนองทันเดอร์เอฟซีในลีกรองของออสเตรเลีย ในฤดูกาลนี้ลงสนามไป 2 นัด เคยติดทีมชาติศรีลังกาไป 8 นัด เป็นปีกดาวรุ่งที่ไปเติบโตอยู่ที่เยอรมัน และย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียในช่วงปี 2024 เขาสูง 179 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและกองหน้าตัวเป้า จุดเด่นคือความเร็วคล่องตัวและการเลี้ยงบอล คราวนี้เรามาดูในส่วนสถิติ Head to Head ในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติศรีลังกากัน พวกเขาเคยเล่นด้วยกันไปทั้งหมด 7 นัด เป็นทางฝั่งไทยนั้นที่ชนะรวด 7 นัด โดยไทยยิงได้ 23 ประตู เสียเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น โดย 2 นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกทั้ง 2 นัด โดยครั้งแรกเอาชนะไปได้ 2-0 จากประตูของธีรพันธ์พ่วงจันทร์และวชิคณิตศรีบำเพ็ญ โดยในปี 2022 ในเกมดังกล่าวนั้นเล่นที่สนามเป็นกลางที่ประเทศอุซเบกิสถาน ในยุคกุนซือมาโนโพกิ้ง ส่วนในเกมล่าสุดนั้นเป็นไทยที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 1-0 ในยุคของโค้ชมาซาอิชิ จากประตูชัยของพาทริกกูสตาฟสัน และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติศรีลังกา คู่แข่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในเกมฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ 5 โดยจะแข่งขันวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน เวลา 17:15 น.ที่สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียม กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ